สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้นะฮะ ทาง ลุงพลนะครับ แล้วก็พี่นาทีนะฮะ ได้นำรถป้ายแดงนะก็คือน้องใบบุญนะฮะกับ นี่คันใหม่นะฮะของพี่นาทีนะเอาถาดป้ายแดงนี่นะครับ ของพี่นาทีนั้นเจ็ดเก้าแปดเจ็ดนะฮะของลุงพลนั้นศูนย์แปดแปดสองนะฮะ มาให้ทางแม่ชีนะฮะมาเจิมให้นะครับแม่ชีอายุหนึ่งร้อยแปดปีนะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายพี่เสือจะ บอกว่าชื่อที่นี่คืออะไรนะพอดียังจำชื่อไม่ได้นะฮะ ชื่ออะไรนะพี่นาทีที่นี่ชื่ออะไรนะฮะ
อะไรครับ
ชื่อสำนักที่นี่
อ่าสำนักปฏิบัติธรรมแม่แม่ย่าสุบรรณครับ
สำนักปฏิบัติธรรมแม่ย่าสุบรรณนะครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับช่องให้บอกไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ ครับแม่ย่าสุบรรณนะครับอายุร้อยแปดปีนะครับได้ ทำการนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ อธิษฐานจิต ให้น้องใบบุญนะครับ แล้วก็น้องนำโชค
คันนี้ชื่อน้องนำโชคนะฮะ นี่นะน้องนำโชคน้องนำโชคนะฮะ
ความเมตตาของแม่ย่าครับ
แห้งแล้วแห้งแล้ว
น้องใบบุญ
ครับตรงกลางครับอ่านั่นแหละครับกดเลยครับ
กดก็
กดเลยครับ
ว้ายว้าย ว้าย เออมาละแม่นี่เขากำลังถ่าย เบอร์ทะเบียนมันก็ตายเรียบร้อย
จดไว้แล้วไปละ ส่งไปให้อีสุมกันเบิ่งหน่อยเด้อ <laughs> โตแท้เอ็ดเป็นแล้ว
เป็ดอยู่อะไรเนี่ยโอ้ย
ถามทำบ่เป็นนี่ละ
ยูทูบเบอร์เยอะแยะเลยนะคะ
เหรอ
อืม นี่ลุงพลมานะคะ
สาธุสาธุ
วัดแม่ชีสุบรรณของเราเด้อ นะคะก็ลงเฟซบุ๊กแหละ
อืมโลกนี้ละโตไทยเอ็ดเป็น
อืม ป้าแตนก็มาค่ะ ค่ะป้าแตนก็
อืม ได้อันนี้เบิ่งซื้อได้
คันต่อไปก็เป็นน้องนำโชคนะครับ น้องนำโชคศูนย์เก้าแปดเจ็ด
น้องนำโชคนะคะทุกคนค่ะ รถของบอส
นี่
อันนี้ของอ้วนบอสยูนะคะ
นี่ของอ้วนเลย ดู
ครับ แล้วผมอ้วน
เปิดออกอีกบ่ได้บ่ประตูแค่นั้น
แค่นั้นครับ
ประตู ถอดออกกว้างกว่าบ่ได้สิ
บอโอ้คันนั้นเอาเอาคันมาให้เพิ่นเถอะเด้อ ขันหา
เป็น
ขันหาเดี๋ยวไปให้ให้แม่สุบรรณเด้อ
เป็นให้นะครับน้องนำโชคกับน้องใบบุญนะครับ
ไปบอกลุงเลย
นี่เป็นน้องนำโชคนะของคุณนาทีนะคะกับบอสยู อันนี้ก็แม่ชีสีเหลืองนะคะกำลังทำพิธีนะคะก็เป็นการอวยพรนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ
ขนเงินขนทองมาให้ลูกให้หลานเด้อแม่ ร้อยล้านพันล้านถึงจะได้ จะได้ร้อยล้านพันล้านแม่เด้อ
มีมองไหน
ตรงกลางครับตรงกลางเลยครับตรงกลางเหมือนกัน
รอจุฬาเจ็ดเก้าแปดเจ็ด กอไก่ศูนย์แปดแปดสอง
กินไหมรถ
กินใหม่
ก็นั่งเลย นั่ง
เอาจมูกไปใกล้อีก ก็ดมรถเนาะ
แม่ชีแข็งแรงมากนะฮะ ร้อยแปดปีแล้ว แต่ว่าเวลาเดินลุกนั่งเนี่ยโหเร็วมากนะฮะคล่องแคล่วมากนะ
ไปเอาขึ้นไปโตน้ำเพิ่นเฮาก็ได้
สาธุสาธุสาธุเด้อนะ
อันนี้หล่อนะ
อ้าวยายสม
ถ้าถ้าถ้าคันนั้นโชคก็เปลี่ยนกันเลยรถ เปลี่ยนเลย
คันนี้นะเขาบอกว่า
น้ำรวย
แม่ชีเขาบอกว่า
มีใบบุญสามคันเท่ากับมีคันนี้คันเดียว จะเอาคันไหน
เอากันไหน
อันนี้อะไรมาเทมา
มาได้มานะครับนี่ก็เป็นสิริมงคลนะครับให้กับรถน้องใบบุญกับน้องนำโชคนะครับสองคันนะครับรถคู่บุญคู่บารมีนะครับ
ถ้าเปลี่ยนแม็กก็คงจะประมาณ
ประมาณนี้
แม็กละตู้
รถรถมันใช้น้ำมันอะไรเงียบจัง
อ่าอ่าแก๊สเก้าห้าครับแก๊สโซฮอล์เก้าห้า
เบนซินเบนซินเบนซินผมไม่
นี่ยังถอยเลยเนี่ย อันนี้ยังถอยแต่นี่คือสู้
ไม่ล้อก็ดีครับ
อันนี้งง
ถอยถอยดีเซล
ถอยดีเซลถอยดีเซลแพงเหรอ
เบนซิน มันมากับรถ
อ๋อมีแก๊สเหรอ
เต็มแล้ว
ไม่แก๊สโซฮอล์ก็เบนซินนั่นแหละ
คันนั้นมันยังไม่เต็ม
ฮะ
ของเจ้าโซล่าดีเซลเนี่ย ประหยัด
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะเสือพาไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ดูคลิปให้จบแล้วก็ดูโฆษณาด้วยนะครับ
เอามายืนด้านหน้าหน่อยมามาถ่ายรูปด้านหน้าหน่อยมา